สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง lejachannel ชะนีมีช่องวันนี้ มาในธีมอะไรเซ นางฟ้าไทยกุยซิน ครัวน้อยของชะนีเองจ้า ครัวน้อยของชะนี วันนี้จะมาทำอะไรเซ วันนี้สิมาโชว์เทคนิคการตำส้มตำ โชว์เทคนิคการตำส้มตำยังไงให้เหมือนแม่ค้านะจ๊ะ เป็นอุจุอุจุ น่ากินน่ากิน ซึ่งแม่ค้าไม่เคยบอกเรา ขายแต่ปลาแดกให้สันเนาะ ทำยังไงตำให้น่ากินนะจ๊ะ ไปดูกันเลย ตำใส่หยังค่อยแซ่บ ตำใส่ครกจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่เครื่องลงไปก่อนเลย พริกกระเทียม มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย ไม่มีสูตรจ้ะ พริกกระเทียมใส่ลงไปแล้ว อันดับต่อไป มีบักเขือใส่บักเขือ <coughs> มะเขือเทศใส่เครื่องให้ครบก่อนนะจ๊ะ สลัง โขลกพริกละเอียดแล้ว ใส่เครื่องลงไปเลยจ้ะ มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย น้ำมะขามเปียกมีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ บักนาวจ้ะ บักนาวนะจ๊ะ อันนี้มันเป็นบักเลมอน บักนาวบ่มี อะไรอีก อันนี้น้ำตาลนิดนึงเพื่อความนัว ผงชูรสจะใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ นิดนะ จวก นี่ อะไรอีก แล้วก็ ชิมรสดูเลยนะจ๊ะ ซิมเบิ่ง ถ้าโอเคถึงใส่มะละกอ อันนี้ฉันโอเคแล้วเด้อ เห็นไหม สีสันคือแม่ค้าบ่จ้ะ จกๆ ซ้ำนี่เสร็จสรรพจ้ะ อย่าไปตำโดน บักหุ่งสิเละเด้อจ้ะเด้อ นี่เห็นไหม สวยงามเนาะ เหมือนแม่ค้าตำเลย ที่เขาไม่เคยบอกเรา ตักใส่จานโลดเนาะ ตักออกมาใส่จานแล้วพี่น้อง เห็นไหม มันก็จะเป็นอุจุน่ากินอย่างนี้แหละ เหมือนแม่ค้าตำเลยเนาะ เออ นี่ขนาดไม่มีเครื่องเยอะนะนี่ เทคนิคง่ายๆ ใส่เครื่องลงไปก่อน โขลกให้เข้ากัน ชิมรส แล้วค่อยเอาเส้นบักหุ่งใส่ youknow? ผู้ลางคนนั่นตำแต่บักพริกแล้ว เอาบักหุ่งลงไปคนแล้วเอาอย่างอื่นใส่ตามทีหลัง มันสิเข้ากัน เฮ็ดแขแย๋อยู่วะ โอเคเนาะจ้า ส่ำนี้ easy easy ไปแล้ว กินข้าวจ้า